คือผมคิดว่าหลักๆเลยเนี่ยเอาว่า มันมีเค้ามูลความจริง ว่าตำรวจ มากจำนวนมากนะครับ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยนะครับมีตำแหน่งหรือมียศที่ค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับการรับส่วย ในเรื่องของเงินสีเทาเหล่านี้จริงๆนะครับแล้วผมคิดว่าเนี่ยคือเรื่องใหญ่ เราอย่าไปมองว่าตำรวจมี สองแสน คนการที่ตำรวจร้อยสองร้อยคนรับเงินเว็บพนันไม่เห็นไปเลยเลยเป็นเรื่องส่วนน้อยเนี่ยผมว่าถ้าวิธีคิดเป็นแบบนี้เนี่ยมีปัญหา เพราะว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยผมอยากให้เราตั้งสมมติฐานว่า มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่จริงๆมันต้องขยายผล มันต้องขยายออกมาว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดมันมีเนื้อหามันมีตำรวจอื่นๆหรือไม่ที่เกี่ยวข้องแล้วเราต้องไม่ต้องต้องบอกงี้ว่าตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยที่โดนเนี่ยระดับผบตรนะครับอดีตผบตร ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้มันคือโอกาสที่เราคงจะต้องช่วยกันนะครับให้เกิดการ ชำระสะสางกวาดบ้านตำรวจเนี่ยให้สะอาดเพื่อที่ให้องค์กรตำรวจเนี่ยเป็นองค์กรที่ประชาชนสามารถพึ่งพาได้และสามารถทำหน้าที่ในการต่อต้านนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติต่อต้านเงินทุนสีเทาต่อต้านปัญหาอาชญากรรมต่างๆสิ่งที่เราคาดหวังจากตำรวจคือท่านต่อต้องต่อต้านทุนสีเทาเหล่านี้ไม่ใช่ไปเป็นส่วนหนึ่งของมันนะครับ